ผมอิ๊ก บรรณ บริบูรณ์นะครับ ก็รู้จักได้นะครับที่ Insight Education เนี่ยเขาให้คำปรึกษานักเรียนได้ดีมากเลยครับ ตอนที่ไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลียนะครับก็ไปเรียนที่เพิร์ธแล้วก็เมลเบิร์นนะฮะก็เรียนทั้ง การโรงแรมนะฮะทำอาหารนะฮะแต่ว่าจบเนี่ยคือจบเป็น Marketing Major นะฮะใน วิชาบริหารธุรกิจครับที่ มหาวิทยาลัย JCU ครับการที่ได้ไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลียนะฮะก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์ที่ดีมาเยอะเรียนทำอาหารมาพอเรียนจบปุ๊บก็ไปทำงานไปเป็น kitchen hand เด็กล้างจานนะจริงๆแล้วรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเพราะเราได้มีเพื่อนใหม่ๆนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญมากกว่านั้นนะฮะเราได้รู้จักการทำงานก่อนกว่าใครเพื่อนๆคนอื่นอีกนะฮะเพราะฉะนั้นพอเราทำงานจริงเนี่ยเราจะทำงานได้คล่องกว่า
Insight Education Consulting ศูนย์แนะแนวด้านการวางแผนศึกษาต่อเป็นศูนย์แนะแนวที่มีมาตรฐานและได้รับการยอมรับด้วยความเชี่ยวชาญมายาวนานกว่า 18 ปี และยังเป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคมไทยแนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศ หรือเทียกา ทีมงานทุกคนของ Insight Education Consulting มีความมุ่งมั่นในการนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียน ทั้งในด้านข้อมูล และการบริการที่มีคุณภาพเชื่อถือได้ จุดมุ่งหมายของเรา คือการช่วยวางแผนการเรียนให้สอดคล้องกับอาชีพในอนาคต ที่นักเรียนใฝ่ฝันอยากจะเป็น
ก็ประทับใจพี่ๆค่ะพี่ๆเขาดูแลดีมากดีดีเหมือนกับว่าเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ว่าพี่เขาก็แนะนำให้เราดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ต่างคนต่างช่วยกันนะคะ
คือช่วงก่อนที่จะไปเรียนต่อเนี่ยมันจะมีเรื่องการเตรียมเอกสารการติดต่อขอวีซ่าการจองตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ยอมรับว่าทางพี่ๆ Insight เนี่ยก็คอยอำนวยความสะดวกแล้วก็คอยประสานงานได้เป็นอย่างดี ช่วยให้ผม สามารถ concentrate เรื่องการเรียนได้อย่างเต็มที่ครับผม
ก็ทำไมถึงเลือกไปกับ Insight ล่ะคะ เพราะว่าพี่ๆที่ Insight เนี่ยมีความเป็นกันเองแล้วก็แบบคอยช่วยเหลือเราตลอดเวลาค่ะ อย่างตอนหนูอยู่ที่นู่นเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรก็จะคอยปรึกษาพี่เขาโทรมาหาพี่พี่ทำไงดีอะไรอย่างเงี้ย อย่างเรื่องเรียนเรื่องอะไรเงี้ยก็คือสามารถปรึกษาพี่เขาได้อะค่ะ
ก็อยากแนะนำนะครับให้น้องๆฮะที่จะไปเรียนต่อให้ ตั้งใจเรียนนะครับ เพราะว่าเรามีหน้าที่ไปเรียนนะฮะก็อย่าไปเถลไถลทำอย่างอื่นที่ไม่ถูกต้องนะฮะเราก็เก็บประสบการณ์ให้เยอะครับอย่าคิดว่าแค่ไปเรียนครับ ให้ไปหาประสบการณ์ดีๆ เพื่อจะใช้ในอนาคตด้วยครับ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังวางแผนไปศึกษาเรียนก็เข้ามาขอรับคำปรึกษาได้ครับ ที่ Insight Education นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ Insight Education ให้ประสบการณ์ชีวิตครั้งใหม่ที่เหนือกว่าใครครับ
Insight Education.